เส้นวาดให้พื้นที่มีชีวิต เวลาที่เรามองภาพงานออกแบบผังบริเวณภูมิทัศน์เนี่ยมองดูแบบเผินๆเนี่ยก็จะคิดว่าต้องวาดให้สวย แต่จริงๆแล้วพอเรามองดูลึกๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามากกว่าความสวยนั่นก็คือจะต้องสื่อสารได้ว่าพื้นที่นั้นเนี่ยคือพื้นที่อะไรใช้ทำอะไร แล้วก็เกิดความรู้สึกยังไง ดังนั้นผังบริเวณที่ดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องวาดสวยนะคะ และเทคนิคง่ายๆ ในการสื่อความหมายว่าเส้นเนี่ยคืออะไรก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญ วันนี้เราจึงจะมาพูดถึงเรื่องการใช้เส้นในงานวาดผังบริเวณแบบเข้าใจง่ายกันค่ะ หลักการง่ายๆ ก็คือการใช้เส้นหนาเนี่ยจะใช้สำหรับการเน้นสิ่งสำคัญ ส่วนเส้นบางก็จะเอาไว้เติมรายละเอียด นอกจากนั้นเราก็จะเห็นว่าในผังบริเวณเนี่ยมีทั้งการใช้เส้นตรง เส้นโค้ง เส้นคลื่น เส้นขยุกขยิก เส้นลักษณะเหล่านี้ก็จะช่วยบอกลักษณะของพื้นผิว บอกความรู้สึก หรือแม้แต่บอกวัสดุของพื้นที่บริเวณนั้นๆด้วยนะคะ เราไม่ต้องกลัวว่าวาดแล้วเส้นจะเบี้ยว แต่ก็ให้คิดว่าทุกเส้นคือส่วนประกอบของพื้นที่ แค่ลากเส้นหยาบๆแบบตั้งใจเป็นลวดลายง่ายๆ ก็ทำให้เห็นเลยว่านี่คือพุ่มไม้ คือพื้นลาน หรือน้ำในสระที่กำลังกระเพื่อม แค่เส้นประตามแนวโค้งก็กลายเป็นน้ำ แค่ขีดขีดจุดจุดก็รู้ว่าคือพื้นกรวด ไม่ต้องวาดเหมือนจริง แต่ให้รู้สึกว่าเป็นจริง ดังนั้นอย่ากลัวที่เส้นจะไม่ตรง อย่ากลัวลวดลายที่วาดออกมาแล้วดูไม่เรียบร้อย เพราะผังบริเวณที่ดีที่สุดเนี่ยไม่ใช่ผังที่วาดแล้วเป๊ะนะคะ แต่มันคือผังที่สื่อสารให้เราเนี่ยเข้าใจได้ง่าย และเกิดการรับรู้ได้ตามความรู้สึกที่ออกแบบ ผังที่ดีไม่ใช่ผังที่สวยที่สุด แต่คือผังที่ใครมองเห็นแล้วก็เข้าใจได้ แล้วก็สัมผัสได้ วาดให้เข้าใจ วาดให้รู้สึก และวาดให้พื้นที่ดูมีชีวิต คุณก็สามารถที่จะลองวาดได้นะคะ จากเส้นแบบต่างๆ สำหรับใครที่มีไอเดียอื่นๆ ก็มาแชร์กันได้เลยนะคะ